อยู่กันต่อนะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้กับคู่แมนแฮนด์แซ่บเอาเลยครับ
แซ่บๆกันต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งแซ่บในช่วงนี้เนี่ยต้องแซ่บกันอย่างแน่นอนสองคลิปที่เรามาฝากสำหรับผู้ชมในช่วงนี้คู่แมนแบทเทิล
แน่นอน เป็น สอง คลิปนะครับที่นำมาฝากกันเช่นเดิมเลยนะครับหนึ่งคลิปเป็นของเบียร์นะครับและอีกหนึ่งคลิปเป็นของพี่เต้นะครับชื่นชอบคลิปไหนครับชื่นชอบคลิปเบียร์พิมพ์
อืม ครับ
เค หนึ่ง หรือว่าชื่นชอบคลิปของพี่เต้พิมพ์
อ่า
เค สอง นะครับแล้วก็ส่งมาเลยครับที่ สี่หกสี่ สองสองสี่สอง นะครับมาเริ่มต้นกับการดูคลิปแรกเลยนะครับเคยดูละครไหม
อืม ไม่
ชีวิตนี้เคยดูละครไหม
มันละครแปลว่าอะไรครับ
ละครแปลว่า movie
movie movie แปลว่าอะไรครับ
movie แปลว่าหนัง
หนังแปลว่าอะไรฮะ
หนังก็แปลว่า move เออหนังแปลว่าละครนะน้องน้องบอกมา
อ๋อมันเหมือนกันหมดเลยเหรอครับ
มันเหมือนกันหมดเลยครับ
จริงเหรอครับแล้วมันมันคืออะไรอะครับ
ใช่ครับ อ๋อมันก็คือว่าเวลาเราเห็นแบบว่าเขาแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรามีความสุขจังเลยเวลาได้ดูเขาแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่มันมีอยู่ตอนนึงที่ผมจำได้มากเลย
จำว่าอะไรครับ
คือแบบว่าพอถึงเวลาแบบพระเอกกับนางเอกเขากำลังแบบว่าสวีวีวีกันอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็จะมีดนตรีแบบตึ้งดึงตึ้งดึงตึ้งดึงอะไรเงี้ยมา
อ่า อ๋อตื้อดึง
คล้ายๆเหมือนเปียโนอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแซกอะไรเงี้ยครับเป็นแบบเครื่องเป่าอะไรสักอย่างหนึ่งพอหลังจากนั้นเสร็จก็แบบมันก็ฟินมากเลยครับ
อ๋อ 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 ฟินเหรอครับฟินฟินมากไหมครับ
แล้วใช่ ใช่ครับผมก็จิกหมอนเลยครับจิกหมอนนอน
อุ๊ยจิกหมอนด้วยเหรอครับอืม
ที่ที่นอนยับเลยครับที่นอนยับใช่ใช่ใช่แล้วแล้วพอพอนี้เสร็จ
โอ้ยที่นอนยับด้วยเหรอครับโอ้ยนี่นี่นี่ผมเนี่ยผมก็เหมือนกันเวลาผมดูอะไรที่แบบว่าเออมีเสียงเป็นนงเป็นโนเนี่ยโอ้ยผมดึงกางเกงในผมนางปะเลย <laughs>
ครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแกแกแกเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมแบบว่า
เดี๋ยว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 
ผมแบบว่า
เดี๋ยวพอแล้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 วเด็กดูเด็กดูอยู่
อะไรนะ อ๋อเด็กอยู่
แกดูคนเรื่องอะฉันแล้วแหละพี่คิดว่า
<laughs> อ่ะโอเคเลยนะครับใครที่เคยดูละครก็เรียกว่าละครใบ้นะ
ครับผม เหรอเป็นยังไงล่ะ
มันเรื่องราวของละครใบ้นะครับละครใบ้นี่คือเป็นการสื่อสารนะครับอารมณ์ความรู้สึกกับสิ่งของบางอย่างที่เราจะให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้ว่าความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรโดยที่แสดงโดยการไม่ออกน้ำเสียงออกมาเลย
เอาจริงเหรอฮะ อืม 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 ไม่เลยเอาแค่แบบละครใบ้อย่างเดียวออกท่าทาง
นะครับ อ่าเป็นละครใบ้อย่างเดียวออกท่าทางอย่างเดียวเลยนะครับเหมือนละครเรื่องนี้นะครับเป็นละครใบ้ที่เล่นกับเจ้าลูกโป่งไปชมครับ
อืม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  เออน่าสนใจ
นี่คือเป็นของต่างชาตินะครับ
ครับผม อันนี้เขาเจ๋งมากนะเรื่องของการบอกว่าการแสดงแบบเนี้ย
ถูก
เราดูที่เขายังทึ่งนะ
เออมันเหมือนกับมีกระจกกั้นจริงๆเห็นไหม
เออ พวกเนี้ยเขาต้องใช้จินตนาการสูง แล้วก็มีสมาธิอยู่กับสิ่งสิ่งที่เขากำลังทำสูงมาก
ใช่อันนี้คือลูกโป่งนะจริงๆลูกโป่งมันไม่ได้หนักขนาดนี้นะมันเบามากเลยนะครับ
เราเคยเราเราเคยนะ เราเคยเรียนแบบ เรียนอะไรวะเรียน acting ใช่ป่ะ
จริง acting เขาจะต้องให้ทำอย่างนี้ใช่ไหม
เออ มัน มันลึกมากเลยนะ ต้องมีสมาธิสูงนะ
นี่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 อ๋อทำเหมือนกับว่าโอ้โหลูกโป่งมันหนักมากเลยอะ
เก่งนะ เออ เออ เก่งมากอ่ะ เก่งมากเลยเนี่ย
มันหนักซะเหลือเกิน อืมดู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 
เออ เอ
<laughs> เป็นไงเป็นไง
อว่ะ เจ๋งอ่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่ครับนี่แหละครับเขาบอกอย่างที่พี่เต้บอกกันนะครับว่าการแสดงเนี่ยมันจะต้องใช้จินตนาการนะครับหลายๆคนก็มีหลายๆบทบาทนะครับบางคนละครเนี่ยนะ
เออ ครับ อืม อืม อืม
เป็นชีวิตจริงเป็นนางเอกนางเอก
ใช่
แต่ว่าพออยู่ในละครเล่นเป็นบทโกงตัวโกงใช่ไหมครับ
เออ ก็ต้องรับบทนั้น ต้องทำการบ้านเป็นอย่างดี
ถูกต้องนะครับ
แล้วก็ต้องใส่เป็นตัวนั้น
อืม
ไม่ใช่เป็นตัวของตัวเอง
ถูกต้อง
เออ
นี่คือการแสดง
การแสดงคือเรียกว่าการแสดงนะครับผม อ้าววันนี้ของเบียร์ผ่านพ้นไปในเรื่องของละครใบ้เล่นกับลูกโป่งนี่เอง
อืม
อีกหนึ่งคลิปของผมในวันนี้นะครับผมแหม มันไม่รู้จะบอกยังไงดี
อืมไม่ต้องบอกครับ
สำหรับสำหรับในคลิปนี้ให้คุณผู้ชมไปชมกันดีกว่า
อืม
ว่าคุณจะขำหรือว่าคุณจะสงสาร
<laughs>
เดี๋ยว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 ฉันบอกว่าให้แกไปดูพร้อมๆกับคุณผู้ชม
เอายัง เอาให้ดู อ๋อครับ
ว่าควรจะขำหรือว่าสงสารเขาดี
อ๋ออยากอยากจะขำหรือสงสารต้องไปดูใช่ไหม
ไปดู ใช่ต้องไปดูก่อน เดี๋ยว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 ย
<laughs> ยังยังั
งไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นเรื่องของน้องแมวครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อยัง
และสังเกตดูเหมือนกันนะตรงหัวเขาอะครับว่ามีอะไรติดอยู่
เออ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 
และน้องแมวเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรติดอยู่ตรงหัวของเขานึกออกไหม
<laughs>
แล้วเขาก็พยายามไงพยายามหาสิ่งสิ่งนั้นที่มันบอกว่ามันแปลกประหลาดสำหรับในตัวเขาออกมาแต่เขาทำอะไรไม่ได้
เออพยายามจะหาสิ่งสิ่งนั้น เออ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  ไอคนที่แกล้งนี่หัวเราะจังเลย
บาปกรรมหมดนะ
<laughs>
คือแมวเนี่ย
ไอเจ้าของนี่หัวเราะ
แมวเนี่ยหรือว่าสัตว์อะไรก็แต่เขาจะแบบว่าประสาทสัมผัสเขาจะไวมาก
ไวไว
ใช่
สุนัขก็ไวนะ
ไวไวคืออะไรที่มันแปลกปลอมสำหรับตัวเขาเนี่ยเขาก็จะแบบรู้สึกแบบรู้สึกได้เลยอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่
เราว่าเราว่านะตอนเนี้ยเขาอะรู้สึกว่ามันมีอะไรแบบเป็นแบบ ที่มันแบบเห็นอยู่ปลายตาเขาอะ
คือเท้าแขนก็เอาออกมาไม่ได้เพราะว่าไม่ถึง
นึกออกปะ ไม่ได้ ไม่ถึง
ไม่ถึงไงเออถ้าเป็นเรานะ
เออ เพราะว่าพอเวลาขยับตัวมันก็เหมือนมีอะไรติดอยู่ที่ตัวแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้
ถ้าเป็นคนเหรอกลิ้งแล้วแหละ
<laughs> ที่ยังไงฮะ
ก็กลิ้งไปกลิ้งมา
นั่นก็คือคนไงแต่นี่มันเป็นสัตว์ไงอ่ะขึ้นชอบคลิปไหนเป็นพิเศษในวันนี้นะครับโหวตมาได้เลยสำหรับ
<laughs> เออ
เค หนึ่ง หรือว่า เค สอง นะฮะส่งมาที่ สี่หกสี่ สองสองสี่สอง บทลงโทษของเราในวันนี้อยู่ที่มือคิมหันเรียบร้อยกันแล้วครับคุณผู้ชมครับ
และในที่สุดนะครับวันศุกร์นี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับเราขอต้อนรับนะครับเค้กอันโอชะอันนี้นะครับ
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเค้กนี้เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
ถูกต้อง
ไอ้เค้กที่มันเค้กส้มใช่อันที่กล่อง <laughs> โอ้ยไม่
อันนี้คือเค้กส้ม
ไม่แก่จริงไม่ซื้อมาให้กินนะเนี่ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมงานออกอาการเลยอ่ะ
ทีมงานเราออกอาการพูดถึงเรื่องแก่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
โอ้ยอ่ะเขาเรียกว่าการย้อนวันวานกันดีกว่าสำหรับเค้กเรื่องนี้
เมื่อกี้กระดานที่อยู่ข้างหน้าเกือบมาถึงเราสองคนกันแล้วเรียบร้อยอ่ะคุณผู้ชมครับอันนี้คือเค้กโบราณนะครับ
ง้างปาก ครับครับครับ
อ่าหลายๆคนเคยรับประทานกันนะครับแล้วก็เราเอามาโรยด้วยอันนี้คืออะไรครับ
เราเห็นกันเป็นอย่างดีเราเคยเห็นอยู่ เกลือ
เกลือจริงเอามาทำไมครับเกลือ <laughs> มีเกลือด้วยแล้วก็มีมันมาอีกแล้วครับ
อ๋อรู้แล้วละ ทีมงานเป็นห่วงเรา
ว่า
กลัวเราเป็นคอคอพอก
อ๋อคอพอก
เขา <laughs> เรียกว่าคอหอยพอกหรือว่าคอพอกนะ
อ๋อ คอพอก
คอพอกแล้วทำไมต้องมีหอยด้วย
ไม่มีหอยนะครับ <laughs> คุณกำลังคิดถึงหอยอยู่หรือเปล่า
เนี่ยไม่ได้เราอะโตมาแล้วก็ได้ยินกันว่าคอหอยพอกแล้วทำไมเขาถึงเรียกเออเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลแล้วทำไมถึงเรียกคอหอยพอกอะ
อ๋อ คอหอยพอกนะครับ <laughs> แต่มีน้ำมันหอยด้วย
ต้องกินเกลือเพื่อเพิ่มไอโอดีน
เออนะครับแล้วก็มีซอสพริกนะครับรวมไปถึงมันมาอีกแล้ว
ครับผม
มันมาอีกแล้ว
คืออะไรฮะ
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดเพิ่มเติมอีกแล้วฮะ
มันมาอีกแล้วอ่ะเต้
คือความอร่อยของเขาจริงๆมีอยู่แล้วคุณก็ไปเพิ่มเติมให้มันไม่อร่อยจนได้
นี่เดี๋ยวนี้เค้กส้มนี่มีมีไอไอวิปครีมโรยด้วยเหรอ
มีครับ
อ๋อวันนี้มันมากับไอ้นี้อยู่แล้วใช่ไหม
มันมาอยู่แล้วแกคิดว่าเขาจะเอาอะไรล่ะถ้าเกิดไม่ใช่เป็นวิปครีม
นั่นสิอ๋อมันมาอยู่แล้วนะครับ
อ่ะเราดูแล้วกันในวันนี้นะครับใครที่อยากจะให้อีกฝั่งหนึ่งโดนลงโทษก็โหวตมาอีกฝั่งหนึ่งเยอะแล้วกันสำหรับ เค หนึ่ง หรือว่า เค สอง ในวันนี้นะครับ
ไม่น่ากินเอาซะเลยนะครับทักทายหน้าจอ เอส เอ็ม เอส กันหน่อยนะครับสวัสดีคุณพลอยด้วยเย็นเย็นอากาศดีเหมาะกับเพลงเพราะๆที่นี่เลยคู่แมนแฮนด์แซบของเรานะครับ
ติดตามไปเรื่อยๆผมมีหลากหลายผลงานเพลงที่คุณผู้ชมขอเข้ามานะครับ
ถูกต้องนะครับสวัสดีคุณแนนด้วยอยากฟังคำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บ
อืม นี่ไง
นะครับ
สุดยอดเลยถ้าเกิดใครโดนแบบนี้นี่คือเจ็บปวดรวดร้าวมากเลยนะเบียร์คิมหัน
จริงๆ อืม ถูกต้อง
คำว่าจบผู้เบาก็เจ็บตอนเขาไปเขาลาหรือเปล่า
อะไรนะครับ เดี๋ยวนะ <laughs> คุณถามใคร ผมอยากรู้ว่าคุณถามใครอยู่ตอนนี้เนี่ย
ไม่ถามเผื่อคุณผู้ชมเผื่อใครเจอสถานการณ์แบบนี้
เออ
ตอน
สวัสดีคุณเหมียวจากบ้านไผ่ด้วยพี่เต้น่ารักจุงเขินสิเขินเวลาเขินเขินยังไงอุ้ยแคะขี้มูกเวลาเขิน
ไม่รู้ทำไงดี
เอออ่ะสวัสดีอ่าใครบอกว่าเที่ยวเมืองเมืองเหนือหลังปีใหม่ก็เจ๋งนะคะคนไม่เยอะดีคุณจิ๊บคุณจิ๊บ
คุณจิ๊บคุณจิ๊บ เจ๋งดิ และอากาศตอนนี้ยังดีอยู่ด้วย
เฮ้ยอากาศดีอากาศ
หลายพื้นที่บนดอยนี่คือแบบถือว่าอากาศดีมากนะครับผมแล้วก็เชียงใหม่เชียงรายเขาบอกว่าตอนกลางวันนี่สิบองศาก็มีนะ
อืม ถูกต้องแล้วนะครับขอบคุณมากมายเลยที่ทักทายกันมาเดี๋ยวเราจะมาทักทายกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพร้อมกับการโฟนอินนะครับกับดีเจสี่ภาคทั่วไทยวันนี้เราจะได้รับเกียรติจากดีเจจากภูมิภาคไหนจังหวัดไหนนะครับที่จะมารายงานห้าอันดับเพลงฮิตๆดังๆโดนๆห้าอันดับเพลงจะโดนอกโดนใจกันบ้างหรือเปล่าติดตามกันในแซ่บสดสี่ภาคในช่วงหน้าครับ
เออเจ๋งเจ๋ง ครับ อืม แต่ตอนนี้ครับไปชมสองมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันก่อนดีกว่านะครับคบแล้วจะรักของวงพัทลุงพลหัส
และอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับเป็นอีกหนึ่งวงเลยที่ดังมากๆเลยนะครับวงกางเกงกับผู้บ่าวหน้าผี ไปชมครับ